นี่นะคะ ในงานในงานวัดเจย์ดีหลวงก็จะมีอาหารขาย
ลูกสาวของตนนั้น จะต้องได้แต่งงานกับคนที่มีลักษณะ และ นี่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยนางมาคันธยาก็เลย ก็เลยครองโสดมาโดยตลอด
มีน้ำ
ฉะนั้นในเช้าวันนั้น
อันนี้ก็จะเป็นร้าน ร้านไข่มุกนะคะ
พระพุทธเจ้าเนี่ย หลังจากที่พระองค์เนี่ยเสด็จออก
มีหลายอย่าง
ทำพระราชพิธีเรียบร้อย เช้าวันนั้น
ก็จะเป็นร้านไก่กรอบนะคะ อืม
พระองค์ก็พิจารณาว่าใครหนอวันนี้จะได้เข้าข่ายที่จะรู้ธรรมของพระองค์ พราหมณ์สองสามีภรรยาคู่นั้นเนี่ยก็ชื่อว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในข่ายที่จะรู้ธรรมของพระเจ้า
ซื้ออะไรไปกินไหมคะเบื้องไหม
ดังนั้นเนี่ยสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย นะ ก็อยู่ในแว่นแคว้นเขาเรียกว่าแคว้น
ขนมเบื้อง
พระเจ้าเห็นว่าสองสามีภรรยา
อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมถังแตกนะคะ อืม
อยู่ในข่ายที่จะรู้ธรรม
เอาอันนี้ข้าวข้าวโพดเอาไหม
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลย
อันเนี้ยเหรอ
ข้าวโพดเท่าไหร่อ่ะ ข้าวโพดเท่าไหร่
เสด็จ
ถุงยี่สิบห้าบาทเอาไหม ยี่สิบห้าบาทนะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อพระองค์
อันนี้มีกี่รสครับ
รอยพระบาทพระเจ้า
หวานอย่างเดียว มีหวานด้วย
หรือว่ารอยพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ปรารถนาจะให้ปรากฏที่ไหนเนี่ย รอยพระพุทธนั้นจะปรากฏที่นั่น
ถ้าอยากนมเส้น
แต่ถ้าพระองค์ไม่ให้รอยพระพุทธบาทปรากฏที่ใด รอยพระพุทธบาทก็จะไม่ปรากฏที่ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยพอผ่าน
เราเดินไปทางนู้น
หน้าบ้าน
เดินผ่าน
กระต๊อบเด็ก
พราหมณ์อยู่หน้าบ้านของ
ฝั่งนู้นมันจะเป็นข้างกำแพงมันจะเป็นเหมือนอาหารอะไรนะ
พอมา
ขายมันเป็นตลาดอ่ะ
ขนม
อุ้ยอะไรเนี่ย
มาเห็นรอยเท้า
อันนี้อะไร อันนี้นะคะ
ขอถ่ายนิดนึงครับพี่
เห็นรอยเท้าก็
เอาลงยูทูบ
อันเท่าไหร่ครับ สาวบาท
อันนี้น่ากิน
ทั้งสองคนสามีภรรยาก็เลยออกมาดูรอยพระบาท
อันนี้ตะไดอ่ะ
อันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอก
นี่นะคะ ร้านโป้งหนึ่ง
เราเอาอย่างละอันเนาะอันนี้อันนึง
ไม้เท่าไหร่นะเนี่ย สามบาท เอาไปฝ่ายลูกหน่อย เอาไปฝาก
ขอขอขอถ่ายแป๊บนึง ถ่ายเลย
นี่นะคะ
สองอันอันละยี่สิบบาทครับ เป็นขนมโบราณนะครับ
ไม้ละยี่สิบบาท
ภรรยาก็เลย
ครับ
ของเมย์ ปกติขายที่ไหนคะคุณลุง
ปกติขายไอ้ตลาดนั้นตามหน้าห้างบิ๊กบิ๊กซี
อ๋อ ตามห้างเหรอคะ
สวนจันทร์แปดเก้า
แล้วคุณลุงมาขายตั้งแต่วันวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
นี่ของเชียงใหม่เนาะ
ครับของทางใต้
น่ากินนะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยน่ากิน
ด้วยเนี่ย
เออ
คือข้าวของ
นี่นะคะ จะมีผัดไทย ผัดไทย ผัดไทยในยี่สิบบาท
สายไหม สายไหมชุดอะไรครับ อันนี้ได้กี่แผ่นเนี่ยหรือว่ามีแต่อันนี้
เป็นสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
มีแผ่นเหรอ
มีแผ่นด้วย
อ๋อนึกว่ามี
แผ่นจะทำสด
<laughs>
So you like this Nadine?
อันนี้เป็นสายไหมสายไหมอยุธยา
ขาย
ของแท้เนาะ
<laughs> ขายม่วนกับเจ้า
แท้มาจากอยุธยาเนาะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะ อืม
ครับ
สิบบาท
นี่ได้แล้วสายไหมครับ ขอบคุณครับ
ฝรั่งขนมขนมนะฝรั่งอุปจ้าง
ถ่ายแล้วนะครับ เนี่ยนะอันนี้เป็นข้าวควบนะครับเนาะ
ข้าวควบครับ
ถุงก็ได้อะครับ
เก้าบาทครับผม
ถุงละสามบาทนะอันนี้จะจะปิ้งค่ะครับ
รอไปคุก
อ๋อเดี๋ยวขอดูดูกันนะครับกันเนาะ
เพิ่นย่างก่อน นานอยู่นะ
เดี๋ยวขอดูกันเนาะ
ย่าง
อ๋อนึกว่า
เนี่ย
เขาเนี่ย
ข้าว
ข้าวควบหนึ่งครับ
ข้าวควบนี่
อันนี้มันเหรอ
ครับนี่นะครับผม
นี่นะคะ
ถุงละสามบาทครับ
ถุงละสามบาทเองนะคะ นี่ค่ะ
นนนอันที่เขายังไม่ได้ปิ้งจะเป็นแบบนั้น
นึกว่านึกว่าเป็นถั่วเหลือง
ผมเป็นวันของเป็นแรงเนาะ
โอ้ยโอ้ยกดโทมาเตอร์
มาเอาซาวแล้วเอาถุงแล้วอะ
ได้ครับผม
ขนมโบราณแต่ก่อนเจ้าบาทโอ้แดนถึงเจ้า
ครับ
นี่นะคะ
เดียวนะ
ที่ยังไม่ได้
นี่นี่แผ่นตรงนั้น
มันยังไม่ได้ย่างยังไม่ได้ปิ้งนะคะเป็นลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวเราเราดูคุณลุงเขาทำกัน
นี่ พอปิ้งเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ อืม อืม
กำลังก่อไฟ
ปกติแม่ค้ามันจะเยอะกว่านี้เนาะ หรือว่าวันนี้วันสุดท้าย
วันนี้ตอนกลางวันเนาะคนบอกเขาเยอะเนาะ
วันนี้วันสุดท้ายคนเลยน้อยมาก
แม่ค้ามันมันมันกระจายไงข้างนอกมีข้างในมี
ข้างนอกข้างนอกเป็นตลาดเลยคะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะเพิ่นจะปิ้งข้าวควบเนาะ เราดูก่อนเดี๋ยวเราจะเอาแบบสดๆรอไฟติด
<laughs> นี่นะคะ วิธี ภูมิภูมิภูมิปัญญาเนาะใช้นี่ ใช้เป็นเหล็กสองอันปิ้นไปปิ้นมานะ
ทิ้งนานไม่ได้เดี๋ยวไหม้ กลับไปกลับมา
อืม
แล้วก็มันกี่คน แล้วในห้องมันมีกี่คน
ปกติขายที่ไหนคะคุณลุง
ปกติก็ขายตามงานนะครับผม
ในห้องเนี่ยนะ
ตามงานเหมือนเดิมเนาะ
เด็ก
ครับ
เหมือนกันเนาะ
เฉพาะในห้องนะ มีใครบ้าง
ใกล้เสร็จแล้ว
เออเห็นไหม
นี่นะคะออกมาจะเป็นแผ่นแบบนี้
คนดีๆทั้งนั้นเนาะ
นี่เริ่มจะสุกละพองละ
ถุงละยี่สิบบาทเอง
เดี๋ยวก่อนวันอาทิตย์วันอาทิตย์ใช่ไหม
ไม่แพงเลยนะคะ กว่าจะได้ออกมาเป็นแบบนี้
เรียกพ่อแม่มันมาให้หมดเลยบอกว่าแม่จะเข้าไปคุย
ทำแบบใหม่ร้อนๆเลย
พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันอะไรคะ
พรุ่งนี้วันศุกร์
พรุ่งนี้วันศุกร์จ้ะ
วันนี้วันศุกร์
ไม่ไม่ค่ะพรุ่งนี้วันหยุดไหมคะ
ถ้ามันหยุดวันหยุด
หยุดเหรอ
เป็น
นี่ใกล้จะสุกแล้ว
มาขายของไม่ได้ดูว่าปฏิทงปฏิ
หัวก็หน้าต่างก็ ขายม่วนเนาะหน้าต่างอย่างเดียวไง
นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นแบบนี้ เอา
ไฟมันไม่ค่อยแรงมันก็เลยแผ่นเล็กขึ้น
ค่ะ ใช้ไฟนี่ไฟพอประมาณนะคุณลุงเนาะ
ใช่
ไม่แรงจนเกินไปไม่งั้นมันไหม้เนาะ
ไม่ไม่เขาต้องกลับขยันกลับกลับไปกลับมาไม่ให้มันไหม้
ต้องแรงๆอ่ะเจ้ายิ่งแรงยิ่งดี
อ๋อ
ถ้าไฟอ่อนแล้วมันจะ มันจะ
ต้องไฟแรงๆใช่ไหมคะ
ทั่วๆเนาะ
เจ้า
อืม
กลับไปกลับมา
ต้องคนย่างเป็นด้วยนะถ้าทำไอ้นั่นไม่เป็นนะก็ไหม้ได้นะ
เจ้า
ไหม้ก่อนสุกก็มีเนาะ
เด็กๆมาลองทำกันเยอะ
แป้งนี่ก็ผสมเองใช่ไหมคะทำเองหมดเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นของโอท็อปของอุตรดิตถ์
อ๋อโอเคค่ะ
อยู่อุตรดิตถ์อะครับ
เจ้า
อ๋อ อุตรดิตถ์มันจะมีบางส่วนอุตรเมืองเนาะ
เจ้า เมืองเนอเนอไปทางไปทางพูดเลยอ่ะ
บ้านในต้นอยู่อุตรดิตถ์เหมือนกัน
สมัยอัน อยู่บ้านนอกต่างจังหวัดอ่ะ เขาก็ทำแบบนี้แต่ว่าย่างย่างแบบนี้เหมือนกันเขาเขาเรียกว่า
หนึ่งนะ
ทางอีสานเขาเรียกข้าวเกรียบ
เรียบร้อย
ข้าวเกรียบ
สองแผ่น
ข้าวเกรียบ
ค่ะข้าวเกรียบ
แผ่นต่อไปครับ กลับไปกลับี
ม
กลับไปกลับมา
ข้าวเกรียบหูช้างข้าวเกรียบโป่ง
อืม
อันนี้มีแป้งแบบเดียวเลยใช่ไหมครับ
เหนียวผสมน้ำตาลน้ำอ้อยอย่างเงี้ยเจ้า
ทำง่ายๆเนาะแต่ก็ก็ไม่ยาก
ตาลน้ำอ้อย
ไข่แดงอย่างไรอย่างเจ้า
ก็ไม่ง่ายนะ อยู่ที่ส่วนผสมเนาะคุณลุงนะ
อ๋อต้องเอาข้าวเหนียวมานึ่งแล้วก็เอามาโขลกมาตำมาบดให้
อืมค่ะ
ให้ข้าวมันละเอียด ถึงจะเอามาไล่แผ่นแล้วก็ตากบนหญ้าคาอีกที
อืมค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนถ้า เห็นนี้นะคะ ต้องการอยากอยากทานเนาะ
ราคาแค่แค่แค่
ค่ะ อยากทานในสั่งซื้อได้ที่ไหนไม่รู้เนาะ
ไปตามขายตามงานวัด
ไปตามงานวัดนะคะ ในรอบเมืองประตูเมืองเชียงใหม่นะคะ
เขาเป็นคนอุตรดิตถ์เขา
รอบเมืองเชียงอุตรดิตถ์ โอ้คุณลุงอยู่อุตรดิตถ์เลยเหรอคะมาขายถึงนี่เลยเหรอ
ก็มาเรื่อยๆครับ
อ๋อมาตามงานไปเลยเนาะ
เขามีกลุ่มของเขาครับ
อืม
แม่เมย์ก็ว่า ไปหาของกินอยู่น้ำโรงเรียนนะ
งั้นเราก็ไปแล้วบอ ไป
อ่าได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ
ครับอันนั้นเท่าใดครับอัน
ชาวบ้านเหมือนกันเจ้า
ข้าวแตนนั่นน่ะ
เขาเก็บงานะเขาเก็บ
แตนราคาเท่าไหร่
อันนี้นะคะเขาเรียกข้าวควบนะคะเนี่ย ถุงละสามบาทเองค่ะ สามบาทก็ประมาณสองมีสองแผ่นนะคะนี่ เถือน
เดี๋ยวจ่ายตังค์
ปกติคนเยอะไหมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่ คนมาเยอะไหม
มาเยอะอยู่สามวันท้ายครับ
มาเยอะสองวันสามวันเนี้ยค่ะ
อ๋อมาวันสุดท้ายเยอะ
เดี๋ยววันนี้ก็เยอะครับวันสุดท้ายแล้วอันนี้มัน
เจ้า
อืม
ตอนกลางวันอยู่ตอนกลางคืนน่าจะเยอะอยู่
กลางคืนคนเยอะเจ้า
ครับไปแล้วเนาะ
นี่นะคะ
เจ้า
ดูกันเลย
นี่เบอร์โทรนี่เนาะ นี่นะ
อันนี้หมายเลขบัญชีเจ้า
โอนเขาแหละอยาก
อ๋อบัญชี ค่ะ ค่ะ ติ๋มก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe ให้กำลังใจ Tim 99 Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ